สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เขียนด้วยมือลบด้วยเท้า ประยุทธ์ผิดคำพูด ถูกเด็กถอนหงอก ผู้บริหารชาติคนใด ไม่ทำดีให้ชาติกับประชาชน ผู้บริหารชาติคนนั้นย่อมไร้ค่าที่ผู้คนจะฟัง บิ๊กตู่ที่เคยเป็นทั้งผู้นำรัฐประหาร ควบนายกรัฐมนตรี มีอำนาจเผด็จการมาตรา 44 นานกว่า 5 ปี ได้สูญเสียความน่าเชื่อถือไปอย่างมหาศาล จากการผิดสัญญาประชาคมที่ว่า 1. จะปราบปรามการคอร์รัปชันโกงชาติ 2. จะลดความเหลื่อมล้ำในสังคมไทย โดยเฉพาะความเหลื่อมล้ำในเรื่องรวยกระจุกจนกระจาย 3. จะปฏิรูปชาติก่อนการเลือกตั้ง และอื่นๆ แต่บิ๊กตู่กลับทำตรงข้ามแทบทุกเรื่อง เช่น ไม่ปราบปรามคนโกงชาติอย่างจริงจัง ไม่ลดความเหลื่อมล้ำทางด้านรายได้ให้กับคนส่วนใหญ่ แต่กลับเอื้อให้คนส่วนน้อยรวยยิ่งขึ้นเรื่อยๆ ส่วนการปฏิรูปชาติก่อนการเลือกตั้งนั้น บิ๊กตู่ได้สร้างกติกาให้ได้เปรียบเหนือพรรคคู่แข่ง โดยเฉพาะรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันที่ให้บิ๊กตู่ตั้งสมาชิกวุฒิสภาหรือสว 250 คน ซึ่งมีอำนาจในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี ว้าว งานนี้บิ๊กตู่ไม่ต้องหาเสียงให้เหนื่อย ก็ได้ตุนในกระเป๋าแล้วตั้ง 250 เสียง ทำให้บิ๊กตู่ได้เปรียบเหนือพรรคการเมืองคู่แข่งทันที ต้องโง่กับตาบอดเท่านั้นถึงจะเชียร์กันแบบกำปั้นทุบดิน ว่าลุงตู่ไม่ได้เอาเปรียบใครนะ เพราะสวผู้ทรงเกียรติมีอิสระใครจะมาบังคับไม่ได้นะเว้ยเฮ้ย แต่บรรดานักการเมืองรู้ทันทีว่าการที่บิ๊กตู่ชี้ขาดการตั้งสว 250 คน ก็เท่ากับบิ๊กตู่มีพรรคสว 250 คนในกำมือ โดยสวพร้อมจะเดินหน้าหรือถอยหลังได้ ดังตุ๊กตาบังคับวิทยุ จริงไหม หลังการเลือกตั้ง รัฐสภาที่มีสส500 เสียง กับสว 250 เสียง ต้องมีผลโหวตไม่น้อยกว่า 356 เสียงนะเฟ้ย ใครคนนั้นถึงจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีเลือกตั้ง สว 250 เสียง จึงมีน้ำหนักอย่างใหญ่หลวง ทำให้หัวหน้าพรรคการเมืองอื่นรู้ว่า เรื่องจะได้คะแนนในรัฐสภาชนะบิ๊กตู่นั้น เป็นไปไม่ได้ ที่จะเป็นไปได้ก็มีแค่พรรคใดจะเข้าร่วมรัฐบาล กับต่อรองให้ได้ตำแหน่งรัฐมนตรี ที่สำคัญสำคัญในรัฐบาลบิ๊กตู่เท่านั้นเอง ในวันที่รัฐสภาลงคะแนนเสียงเลือกนายกรัฐมนตรี ท่านสว 250 คนผู้ทรงเกียรติ ก็แสดงฤทธิเดช พลังฝักถั่ว โดยพร้อมเพรียง โดยการยกมือทั้ง 250 คน ให้กับบิ๊กตู่ได้สืบทอดอำนาจเป็นนายกเลือกตั้ง หากแต่เป็นได้แค่รัฐบาลเป็ดง่อย กับนายกเป็ดง่อยตู่เท่านั้นเอง แม้ว่าบิ๊กตู่ได้เป็นนายกเผด็จการทหาร มีอำนาจเบ็ดเสร็จมาตรา 44 นานกว่า 5 ปี แถมได้เป็นนายกเลือกตั้งเป็ดง่อยอีกปีเศษ แต่คนไทยก็ยังไม่เห็นนายกบิ๊กตู่ทำตามคำพูดการบริหารชาติที่ผ่านมา จึงไม่ได้แก้ต้นเหตุปัญหาชาติเท่าที่ควร แถมยังเป็นต้นเหตุของปัญหาอีกหลายเรื่อง ที่ชี้เป็นชี้ตายต่อความเจริญของชาติ และการอยู่ดีกินดีของประชาชนด้วยซ้ำ การโกงชาติจึงยังระบาดไปทุกหนทุกแห่ง เช่น โกงเงินอาหารกลางวันเด็กนักเรียน โกงเงินผู้สูงอายุและคนพิการ โกงเงินพระและโกงเงินวัด เรียกว่ายุคนี้มีการโกงเงินโครงการใหญ่น้อยสารพัดและอื่นๆ กระจายรายได้ทางเศรษฐกิจยุคบิ๊กตู่จึงไม่เป็นธรรมต่อผู้มีรายได้น้อยและคนยากคนจน ทำให้สภาพรวยกระจุกจนกระจายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนอัตราความเหลื่อมล้ำติดอันดับต้นๆของโลกไปแล้ว การเลือกตั้งโดยไม่ปฏิรูปชาติเพื่อสืบทอดอำนาจทำให้การเมืองไทยต้องถอยหลังลงคลองอีกครา ภายในรัฐบาลเต็มไปด้วยการแข่งแย่งอำนาจโดยไม่คำนึงถึงความถูกต้องชอบธรรมเลยแม้แต่น้อยและอื่นๆ แถมรัฐบาลบิ๊กตู่ยังเล่นพรรคเล่นพวก บังคับใช้กฎหมายแบบสองมาตรฐาน ทำให้ชาติไทยเกิดเรื่องอื้อฉาวขึ้นมากมาย จนวันนี้ชาติตกอยู่ในสภาพรัฐที่ล้มเหลวทางด้านนิติรัฐและนิติธรรม ต้องยอมรับความจริงว่ายุครัฐบาลบิ๊กตู่กับพวกพ้อง การเมืองย่ำแย่ เศรษฐกิจตกต่ำ สังคมเสื่อมทรามสารพัด แถมยังต้องมาเจอกับโควิด-19 ระบาดซะอีก ผู้มีรายได้น้อยกับคนยากจน ต้องตกงานและมีชีวิตลำบากยากแค้นสาหัสสากรรจ์ และอื่นๆแน่นอนความบกพร่องผิดพลาดของบิ๊กตู่ที่ไม่ลงมือแก้ไขต้นเหตุปัญหาสำคัญสำคัญในชาติ ตามคำพูดที่ได้ประกาศไว้ในห้วงทำรัฐประหาร ทำให้เยาวชนและประชาชนมองไม่เห็นอนาคตอันเป็นความหวัง ทั้งที่อดทนให้เวลากับโอกาสรัฐบาลบิ๊กตู่มานานกว่า 6 ปี บัดนี้เยาวชนทั้งนักศึกษาและนักเรียนจึงออกมาชุมนุมยื่น3ข้อเรียกร้องให้รัฐบาลบิ๊กตู่ต้องหยุดคุกคามผู้ชุมนุมแก้ไขรัฐธรรมนูญยุบสภากับ2เงื่อนไขคือไม่เอารัฐประหารไม่เอารัฐบาลแห่งชาติและสุดท้ายคือ1ความฝันซึ่งอุบไว้ก่อนในขณะที่เยาวชนอีกกลุ่มฮาวเป้งถึงขั้นเรียกร้อง10ข้อที่พูดไปถึงสถาบันสำคัญของชาติซึ่งก่อให้เกิดความขัดแย้งแตกแยกกับคนในชาติอย่างรุนแรงกว้างขวางเรียกว่าบรรดาผู้ใหญ่บริหารชาติยุคนี้อ้างโน่นอ้างนี่ไม่แก้ต้นเหตุปัญหาให้ชาติปล่อยให้สังคมไทยเต็มไปด้วยความเลวร้ายสารพัดจนถูกเยาวชนของชาติรุมสอนมวยและถอนหงอกสถานการณ์รัฐบาลบิ๊กตู่โดนถล่มอย่างหนักทำให้ในเวลานี้อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากผู้จัดการออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ